สวัสดีจ้า ยายเจ้มาแล้วจ้า เป็นไงคะ งวดที่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าความแม่นความชัวร์ของยายเจ้เป็นยังไงนะคะ เรามาดูเลขดับบนของงวดที่แล้วกันค่ะ ของวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ เลขบนที่ออกคือ ศูนย์ ห้า เห็นไหมคะ ศูนย์ห้า ดับบนยายเจ๊ ดับสนิทนะคะ ดับสนิททุกตัวเลย ยังคงชัวชัวแม่นแม่น เหมือนเดิมนะคะ คราวนี้เรามาดูเลขดับบนของวันที่สิบหกกรกฎาคมกันค่ะ ยายเจ๊จะให้ตัวไหนบ้าง เรามาดูกันนะคะ เลข ดับ บน สองตัวนะคะ ของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม ค่ะ เรามาดูนะคะ มีตัวไหนบ้าง ตัวที่หนึ่ง สามสามนะคะ ตัวที่สอง เจ็ดสาม ตัวที่สาม เจ็ดหก ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ทีนี้เรามาดู อีกสองแถวนะคะ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ ศูนย์สาม สามศูนย์ สามหก หกสาม สองเก้า เก้านะคะ เก้าสอง ค่ะ เช่นเดิมนะคะ แถวบน แถวบน ดับเฉพาะตัวตรงนะคะ ไม่มีตัวกลับนะคะ ส่วนสองแถวล่าง ดับตัวตรงและตัวกลับนะคะ เพราะฉะนั้นงวดนี้เลขดับสองตัวบนที่ยายเจ้ให้ทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวนะคะ สิบเจ็ด ตัว ค่ะ ขอให้ทุกคนนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ